ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
CFRP ซ่อมเสาได้อย่างไรไปดูขั้นตอนกันครับ บ้านหลังนี้นะครับปัญหาคือเสานั้นมีความชื้นขึ้นมาจากด้านใต้เหล็กเป็นสนิมดันจนปูนระเบิดครับเรามาทำการซ่อมกันในวันนี้นะครับเริ่มต้นโดยการที่เราสกัดผนังออกทั้งสองด้าน เท่ากับเสาเปลือยๆหลังจากนั้นเราก็จะสกัดคอนกรีตไปถึงคอนกรีตที่แข็งแรงแล้วก็ทำความสะอาดเหล็กที่เป็นสนิมจนถึงเหล็กที่แข็งแรงจากนั้นเราใช้ เค บี สามหนึ่งศูนย์ น้ำยาแปรงสนิมเหล็กทาไปบนเหล็กที่เป็นสนิมและรอแห้งจนข้ามคืนจนเปลี่ยนเป็นสีดำและไม่ติดมือจากนั้นขั้นตอนสำคัญคือการเสริมความแข็งแรงชดเชยเหล็กเดิมที่เสียหายที่นี่เราใช้ GFRP ในการเสริมชดเชยเหล็กเดิมแทนการใช้เหล็กเส้นเป็นการเสริมยึดไว้ในเหล็กปลอกหลังจากนั้นก็จะผสมในส่วนของอีพ็อกซี่ประสานคอนกรีตทาไปบนเหล็กบนคอนกรีตบน GFRP ทาแบบตามแนวทาแบบยีๆหรือวนๆเพื่อให้เนื้อของอีพ็อกซี่ประสานคอนกรีตนั้นเข้าไปเต็มพื้นที่ ขณะที่ยังเปียกๆอยู่นั้นสำคัญนะครับในขณะที่อีพ็อกซี่ยังเปียกๆอยู่นั้นเราจะผสมในส่วนของปูนซ่อมโครงสร้างชนิดพิเศษแล้วนำปูนซ่อมโครงสร้างที่เราผสมนั้นมาฉาบซ่อม การฉาบซ่อมในเบื้องต้นนั้นเราจะใช้มือในการกดปะ ลงไปเพื่อให้มีแรงกดให้เนื้อของปูนซ่อมโครงสร้างซึ่งมีส่วนผสมของเส้นใยไฟเบอร์นั้นเข้าไปตามซอกตามมุมตามรูพรุนต่างๆปะจนเต็มแล้วค่อยฉาบแต่งจนเสานั้นได้เหลี่ยมได้มุมที่สวยงามจากนั้นครับรอแห้งประมาณสามวันขึ้นไปก็จะมาตัดแต่งผิวให้เรียบเนียนเพื่อไม่ให้มีคมนะครับแล้วเราก็เตรียม CFRP CFRP ก็คือ Carbon Fiber Reinforced Polymer นะครับเป็นวัสดุที่ใช้ในการเสริมกำลังให้กับโครงสร้าง วัสดุประเภทนี้เป็นวัสดุที่มีมาตรฐานในการออกแบบ เอ ซี ไอ ซี สี่สิบ จุด สอง อาร์ ศูนย์ แปด เป็นวัสดุที่มีน้ำหนักเบา มีความเหนียว มีความแข็งแรง ทำงานสะดวก นั่นคือสิ่งที่เรานำมาใช้หรือวัสดุที่เรามานำมาใช้นะครับ ในการติดตั้งนั้นจะต้องผสมในส่วนของอีพ็อกซี่ที่ใช้กับ CFRP โดยเฉพาะฉาบไปบนเสาเดิมหนาประมาณ สองถึงสาม มิล แล้วนำแผ่น CFRP นั้นมาติดบนอีพ็อกซี่ติดแล้วก็จะใช้ลูกกลิ้งในการรีดไปเพื่อให้อีพ็อกซี่กับแผ่น CFRP นั้นแนบสนิทเข้าด้วยกัน รีดจนแนบสนิทแล้วเราถึงจะไปผสมในส่วนของอีพ็อกซี่ประสานกับ CFRP นั้นมาฉาบเก็บเพิ่มบนแผ่น CFRP ชั้นหนึ่งนะครับ นี่คือการทำงานทำไมเราถึงเลือกใช้แผ่น CFRP ครับ เพราะแผ่น CFRP นั้นเป็นมาตรฐานในการออกแบบ เอ ซี ไอ ซี สี่สิบ จุด สอง อาร์ ศูนย์ แปด นั่นเอง เป็นวัสดุที่มีความเหนียว มีความแข็งแรง ทำงานสะดวก ทำงานง่ายนะครับ ในความสะดวกและง่ายนั้นแต่ได้ความแข็งแรงมากขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีการคำนวณโดยวิศวกรนะครับเพื่อให้การใช้งานนั้นเป็นไปตามหลักวิศวกรรมและความถูกต้องในการใช้งานแต่วันนี้ครับสัญชัยขนานช่างรู้คู่บ้านพร้อมกับคุณสุวิชาภรักษาที่เป็นผู้ให้คำแนะนำในการใช้วัสดุนั้นเราเลือกใช้วัสดุตามคำแนะนำของการใช้วัสดุและช่างรู้คู่บ้านนั้นเรามาทำคลิปในการใช้วัสดุนะครับซึ่งผ่านกระบวนการของวิศวกรในการคำนวณมาแล้ว เมื่อเราติดตั้งและฉาบโดยใช้อีพ็อกซี่ประสานคอนกรีตฉาบบนผิวของ CFRP แล้วก็จะทำการโรยทรายครับการโรยทรายนั้นเป็นการโรยทรายนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้เราสามารถที่จะใช้ปูนฉาบมาฉาบให้ติดถ้าเราไม่โรยทรายบนอีพ็อกซี่นั้นมันจะมีความมันซึ่งจะไม่สามารถฉาบปูนทับได้นะครับเราจะโรยทรายบนอีพ็อกซี่ที่เราฉาบบางๆไว้ชั้นที่สองต้องฉาบให้มิดในส่วนของแผ่น CFRP ที่เราหุ้มไว้นะครับนั่นคือขั้นตอนในการทำงานครับการโรยทรายนั้นโรยทรายแล้วต้องโรยแห้งครับแล้วเราก็จะมาก่อผนังกับเสาเหมือนตามปกติเลยครับก่อด้วยอิฐมอญหรืออิฐมวลเบาหรือแผ่น ดี พี ดี แล้วก็ฉาบปูนฉาบปูนแต่งผิวบางเสร็จก็สามารถทาสีได้ตามปกตินะครับนั่นคือขั้นตอนในการทำงานครับวันนี้สัญชัยกนานช่างรู้คู่บ้านเรามาอยู่หน้างานและนำขั้นตอนในการติดตั้งแผ่น CFRP การฉาบซ่อมเสาด้วยปูนซ่อมโครงสร้าง นะครับนั่นคือขั้นตอนในการซ่อมโครงสร้างเสาด้วยปูนซ่อมโครงสร้างชนิดพิเศษและเสริมกำลังด้วย CFRP ให้มีความแข็งแรงสนใจสั่งซื้อได้ที่สัญชัยขนานช่างรู้คู่บ้านโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า หก สาม ไลน์ แอดสัญชัยตัดแบ่งขายพร้อมทีมงานรับทำครบวงจรครับขอบคุณมากครับ
ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
ช่างรู้คู่บ้านสวัสดีครับวันนี้จะพาท่านมาดูการเสริมกำลังคานด้วย CFRP กันนะครับคานเส้นนี้เป็นการเสริมกำลังด้วย CFRP หรือ Carbon Fiber Reinforced Polymer กันนะครับคานเส้นนี้เป็นคานที่ก่อสร้างได้มาตรฐานตามปกติของการก่อสร้างแต่เนื่องจากเจ้าของบ้านต้องการความสูงระดับพื้นกับคานให้สูงขึ้นทำให้เราต้องตัดผิวคานหลังจากตัดเสร็จใกล้กับเนื้อเหล็กเราก็จะทำการทาด้วยอีพ็อกซี่ประสานคอนกรีตและก็ฉาบซ่อมด้วยปูนซ่อมโครงสร้างชนิดพิเศษหลังจากเสร็จก็จะทำการผสมในส่วนของอีพ็อกซี่สำหรับในการยึด CFRP เข้ากับคอนกรีตนะครับการผสมนั้นเราจะใช้วิธีการชั่งนะครับชั่งน้ำหนักเพื่อได้ตามสัดส่วนแล้วก็ปั่นจนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันจากนั้นก็จะนำอีพ็อกซี่ที่ผสมเรียบร้อยแล้วไปปาดบนหลังแผ่น CFRP ซึ่งเราจะเตรียมเครื่องมือไว้สำหรับการปาดเป็นเครื่องมือที่เราเตรียมไว้โดยเฉพาะเป็นการใช้ชั่วคราวหลังจากปาดอีพ็อกซี่บนแผ่น CFRP ซึ่งแผ่น CFRP นั้นมีความกว้าง ห้า เซนความหนา หนึ่งจุดสอง มิล CFRP เป็นวัสดุมาตรฐานในการออกแบบ เอ ซี ไอ สี่ สี่ ศูนย์จุดสอง อาร์ เป็นวัสดุที่เราจะนำมาใช้ในการเสริมกำลังให้คานก่อนอื่นนั้นเราก็จะนำอีพ็อกซี่ที่เราผสมไว้ไปปาดที่แนวคานซึ่งมีการใช้เทปกาวแบ่งไว้กว้างประมาณ ห้า เซนแล้วหลังจากปาดเต็มพื้นที่ก็จะนำแผ่น CFRP ที่มีการปาดอีพ็อกซี่ไว้หนาประมาณ สองถึงสาม มิล นำไปติดใต้คานเป็นการติดโดยใช้อีพ็อกซี่เป็นตัวประสานหลังจากติดเสร็จก็จะรีดในส่วนของแผ่น CFRP ให้ได้ความสม่ำเสมอเนื้อของอีพ็อกซี่นั้นก็จะล้นออกมาด้านข้างเล็กน้อยหลังจากที่รีดตลอดแนวเบาๆนะครับรีดเบาๆเพื่อให้เนื้อนั้นประสานกันแน่นหลังจากรีดจนได้ตลอดแนวแล้วเราก็จะลอกเทปกาวออกจากทั้งสองด้านหลังจากนั้นรอให้ CFRP ยึดกับคานด้วยอีพ็อกซี่แห้งสนิทก็จะทำการฉาบแต่งเก็บให้ได้ตามความมาตรฐานนะครับการเก็บแต่งนั้นเป็นการเก็บแต่งด้วย skim coat หรือฉาบบางๆหรือเราสามารถปล่อยเปลือยได้แผ่น CFRP นั้นเป็นการใช้ตามมาตรฐานในการออกแบบการเสริม CFRP นั้นสามารถเสริมใต้โครงสร้างของคานคอนกรีตหรือไม้หรือวัสดุได้หลายประเภททั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการออกแบบและการคำนวณของวิศวกรในการเสริมกำลัง อีพ็อกซี่และ CFRP ตัดแบ่งขายพร้อมทีมติดตั้งติดต่อได้ที่ช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนาน ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า หก สาม ไลน์ แอดสัญชัยครับ
ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้านคุณมีปัญหา